พี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 นะครับเส้นทางของดวงเส้นทางของชีวิตชาววันศุกร์กำลังพุ่งรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แบบ พุ่งไปสุดๆเลยนะครับจนเกิดความทะนงจนเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆว่าชีวิตของเราเต็มพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะยกระดับพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองสุดๆเลยในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับ จนต้องหาวิธีการที่จะผ่อนความแรงลงบ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้เดินหน้าต่อไปแบบมีความรอบคอบสุขุมลุ่มลึกแล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบความสำเร็จมากขึ้นนะครับดีกว่าที่จะพุ่งไปแบบที่เราไม่มีอะไรยั้งใจเลยนะครับมาดูรายละเอียดของดวงชาววันศุกร์ในช่วงเดือนเมษายนกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอความกรุณาโปรดใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยอย่างไรก็ตามเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเป็นแนวทางไปปรับใช้กับชีวิตนะครับอะไรที่เป็นข้อแนะนำอะไรที่เป็นคำเตือนจากไพ่ทาโร่เราก็ฟังไว้ดูไว้ไม่เสียหายนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานหน้าที่การงานของชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรดีไม่ดีรุ่งเรืองขนาดไหนเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็น Justice Justice คือความถูกต้องเป็นข้อของคำว่ายุติธรรมความเหมาะสมมีอะไรมีเหตุมีผลมีความเป็นจริงมีความที่ท่านจะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ในการแก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความเรื่องของกรณีพิพาททั้งหลายทั้งปวงจะได้สะสางจัดการให้เรียบร้อยแล้วก็มีโอกาสที่จะพุ่งไปข้างหน้านะครับแก้ไขข้อผิดพลาดแล้วทีนี้ต่อไปเราก็เดินหน้าต่อไปแบบมีความมั่นใจมั่นคงขึ้นโอกาสต่างๆก็จะตามมาด้วยนะครับถือว่าเป็นเส้นทางที่เริ่มเปิดขึ้นมาสักแบบกรณีต่างๆที่เรารู้สึกว่ามันคลุมเครือไม่ชัดเจนไม่มีอะไรที่ มันถูกต้องสักอย่าง ช่วงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะดีขึ้นต่อจากนี้ไปมีโอกาสที่จะได้ยกระดับอาชีพของท่านเส้นทางการงานของท่านเติบโตขึ้นคนที่ทำงานในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของคดีความนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานอัยการในศาลหรือว่าเป็น ทนายความอะไรก็ตามมีงานค่อนข้างที่จะเยอะ ในช่วงเวลาเดือนนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่หมุนเข้ามาตลอดด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นดวงของจักรพรรดิ Emperor อยู่ในเส้นทางของอาชีพการงานด้วยนะครับพี่น้องชาววันศุกร์นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจ มีงานที่จะหมุนเข้ามาตลอดมีการลงทุนใหม่ๆมีการจัดการบริหารมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นในเรื่องของอาชีพการงานด้วยนะครับมีการเติบโตพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเป็นรูปธรรมคนที่ทำงานประจำก็จะได้รับโอกาสสนับสนุนจากผู้ใหญ่ให้ก้าวหน้าขึ้นในบทบาทในหน้าที่การงานได้รับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญขึ้นมา สำหรับท่านที่เป็น มีกิจการเป็นของตัวเองทำงานส่วนตัวก็จะเติบโตขึ้นมีโอกาสที่จะสร้างงานมีโอกาสที่จะขยายโอกาสใหม่ๆเข้ามามีการติดต่อเจรจาตกลงกับลูกค้าแล้วก็จะทำให้การงานของท่านนะครับมีโอกาสของความรุ่งเรืองขึ้นมาแบบมากๆขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ท่านยังมีโอกาสที่จะได้รับความรุ่งเรืองพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วเดินหน้าต่อไปแบบมีความมั่นใจนะครับอาชีพมาความมั่นคงขึ้นทุกอย่างกำลังจะอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ประการต่อมา เรามาดูส่วนที่3นะครับของเรื่องอาชีพการงานนะครับเป็น Magician นะครับอันนี้ก็เป็นสุดยอดเหมือนกันนะครับ Magician คือคนที่มีความพร้อมมีความรู้มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับศักยภาพก็ดีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จินตนาการพลังของการทำงานทั้งหลายทั้งปวงมีพร้อมในช่วงเดือนเมษายนนะครับคนเป็นครูบาอาจารย์คนเป็นนักคิดคนที่เป็นศิลปินทั้งหลายทั้งปวงก็มีโอกาสมีบทบาทต่างๆที่ชัดเจนขึ้นมาว่างานของท่านกำลังเติบโตมั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาตรงที่ว่าท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองง่ายๆคือคิดอยากจะทำก็ทำพอเบื่อขึ้นมาก็เปลี่ยนแปลงไปเลยก็เป็นไปได้นะครับไม่มีเหตุผลไม่ต้องการคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นก็มีความเป็นไปได้คือขึ้นอยู่กับจิตใจขึ้นอยู่กับสภาวะของแต่ละท่านแต่ละคนด้วยนะครับบางคนพร้อมก็ทำวันนี้ไม่พอใจก็ไม่ทำเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆเชื่อมั่นในตัวเองสูงอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดด้อยเป็นจุดที่ควรระวังหรือว่าจุดที่ควรแก้ไขก็จะเป็นแนวทางที่ดีนะครับคือลดบทบาทของคำว่าเชื่อมั่นในตัวเองลงบ้างอะไรที่พอที่ประคับประคองอะไรที่พอประนีประนอมอะไรที่พอที่จะยับยั้งลงบ้างอะไรบ้างก็จะเป็นการสร้างความรอบคอบเพิ่มความรู้เพิ่มอะไรที่มันเป็นทิศทางที่ชัดเจนขึ้นนะครับดีกว่าที่จะทำอะไรตามใจตัวเองนะครับอันนี้อาจจะต้องลดลงไปบ้างนะครับสำหรับคำว่าเชื่อมั่นในตัวเองสุดๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องของการเงินพี่น้องชาววันศุกร์จะมีเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น9เหรียญเงินมาเงินไหลมาเทมานะครับโอกาสของการเงินก็จะเปิดกว้างขึ้นมาการค้าขายการทำธุรกิจต่างๆมีเส้นทางที่ดีที่จะได้รับเงินนะครับมีเงินเข้ามาตลอดมีความสุขมีความเพลิดเพลินกับการทำงานการ ทำเงินด้วยนะครับไม่ว่าจะมีงานอย่างเดียวมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับสุภาพสตรีชาววันศุกร์นะครับวันนี้ ช่วงเดือนเมษายนอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองได้ด้วยนะครับทำงานด้วยนะครับมีความสุขกับตัวเองนะครับอันนี้เป็นการพึ่งพาตัวเองมีความมั่นใจตัวเองด้วยในการที่จะสร้างอาชีพการงานและก็มีรายรับรายได้ไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับประเด็นของความรักก็อาจจะต้องลดบทบาทลงไปบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับหรือไม่ก็ต้องรอไปก่อนยังไม่เป็นไรในช่วงนี้มีความสุขกับการนับเงินมีความสุขกับการทำงานด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นแฮงแมนนี่เป็นจุดที่ควรระวัง สำหรับเรื่องของการเงินนะครับอาจจะมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวปุบปับกระทันหันอาจจะบางอย่างพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับใจเย็นๆในการที่จะดำเนินชีวิตใจเย็นในการที่จะลงทุนทำอะไรใจเย็นๆในการที่จะบริหารการเงินด้วยนะครับขอให้มี ความรอบคอบไม่ประมาทไว้ก่อนจะดีกว่านะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดคือเราไม่เจอนั่นแหละดีที่สุดนะครับเพราะว่าเจอขึ้นมามันจะมีปัญหายุ่งยากแก้ไขค่อนข้างที่จะวุ่นวายพอสมควรนะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่3ในเรื่องของการเงินเป็นก้าวไม้เท้านะครับเอางานเยอะเงินเยอะนะครับงานเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับไม่ว่างานประจำงานจรมีวันหยุดก็เยอะแต่ว่ามีช่วงของการงานหมุนเข้ามาตลอดนะครับอาจจะเหนื่อยนิดนึงในการทำงานบางคนก็อยากจะพักผ่อนแต่ว่ายังต้องทำงานอยู่เพราะว่ารายรับรายได้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับงานเยอะเงินเยอะพักผ่อนด้วยนะครับเพื่อป้องกันอาจจะมีปัญหาสุขภาพตามมาในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เข้ามาด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่3เรื่องของความรักครอบครัวเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็น6ไม้เท้านะครับคนที่รอคอยความรักอยู่มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับบางทีคนรักของท่านอาจจะอยู่คนละที่ทำงานคนละแห่งช่วงเวลาเดือนเมษายนนะครับเป็นวันที่ดีเป็นช่วงเวลาที่ดีๆที่ท่านจะได้มีโอกาสพบเจอกันเป็นการเริ่มต้นความรักที่น่าพอใจนะครับสำหรับคนที่มีความหวังมีความคิดที่อยากจะเริ่มต้นสร้างครอบครัวสร้างอนาคตร่วมกันก็ยังมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับเพียงแต่ว่าการรอคอยบางคนก็อาจจะช้านิดนึงนะครับสำหรับคนใจร้อนอาจจะคิดว่าไม่ทันใจก็เป็นไปได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชาดาบ ราชาดาบคือเรื่องของ ครอบครัวที่มีคนเข้ามาอยู่ร่วมกันนั่นแหละนะครับมีความผูกพันสัมพันธ์มีการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็อาจจะมีใครบางคนในครอบครัวเอาแต่ใจตัวเองบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องใจเย็นๆในการที่จะแก้ไขเรื่องของความขัดแย้งตรงนั้นตรงนี้ปัญหาตรงนั้นตรงนี้นะครับขอให้ลดคำว่าใจร้อนลงไปนะครับคุณผู้ชายอาจจะอารมณ์ไม่ค่อยดีใจร้อนนิดนึงคุณผู้หญิงในบ้านก็ต้องคิดละเอียดรอบคอบค่อยๆแก้ไขไปอะไรไปนะครับเพื่อที่จะเราไม่ต้องเจอปัญหาที่มันจะขัดแย้งกันค่อนข้างที่จะรุนแรงต่อไปนะครับอันนี้ก็สิ่งนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับขอให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนจนเกินไปในเรื่องของครอบครัวความรักด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น2ดาบนี่การติดต่อการสื่อสารการเจรจาการตกลงนะครับพี่น้องชาววันศุกร์นะครับอาจจะมีช่วงเวลาของการติดต่อค่อนข้างที่จะเยอะบางคนยังอยู่ห่างกันอยู่นะครับอยู่คนละที่คนละจังหวัดก็ใช้การสื่อสารการติดต่อข้อผิดพลาดก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะครับถ้าเผื่อว่าเราไม่รอบคอบนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางอย่าใจร้อนในการเจรจาการสื่อสารซึ่งกันและกันในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับใจเย็นไว้ก่อนดีกว่านะครับประนีประนอมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วความรักของท่านก็จะมีโอกาสมั่นคงยืดยาวต่อไปแบบมีความสมบูรณ์ต่อไปในอนาคตนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องของทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆของพี่น้องชาววันศุกร์ในช่วงเดือนเมษายนนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นไพ่พระฤาษีเป็นนักบวชนี่คือการที่เรามีโอกาสในการที่จะเรียนรู้การพัฒนาการยกระดับมีจิตใจที่มั่นคงขึ้นนะครับนี่ถือว่าเป็นแนวทางเป็นข้อแนะนำนะครับนักบวชฤาษีเป็นผู้ที่คอยจุดแสงสว่างให้สำหรับพี่น้องชาววันศุกร์นะครับอารมณ์ร้อนก็พัฒนาอารมณ์จิตใจของท่านจะได้สุขุมเยือกเย็นขึ้นนะครับอันนี้ก็จะดีขึ้นนะครับบางคนก็จะมีการเข้าวัดทำบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองพัฒนาจิตใจปฏิบัติธรรมบ้างอะไรบ้างเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เข้าใจปัญหาต่างๆได้ชัดเจนขึ้นอะไรที่เคยเอาแต่ใจตัวเองอะไรที่เคยเดือดร้อนอะไรที่มันเคยเป็นปัญหามันก็จะได้มีโอกาสผ่านพ้นไปได้นะครับนี่คือดวงของการที่เราจะได้ยกระดับพัฒนาจิตใจของเราให้มีความสงบให้รู้ว่าอะไรควรทำอะไรควรละเว้นอะไรควรจะจัดการปัญหาอย่างไรรวมทั้งเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญมาวาสนาทั้งหลายทั้งปวงก็จะมีโอกาสได้ย้อนกลับมาส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือหรือว่าทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปได้นะครับอันนี้เป็นส่วนที่ดีแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่2นะครับเป็น2เหรียญเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการลงทุนเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการเงินนะครับก็ต้องมีแผนงานระมัดระวังเพราะว่ารายจ่ายก็มีรายรับก็มาอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องจัดการดูแลด้วยนะครับได้มาจะทำอย่างไรเพื่อให้เงินมันเกิดประโยชน์เพื่อที่เราจะมีเงินใช้จ่ายได้ตลอดทั้งเดือนหรือว่ามีเงินเหลือพอที่จะทำตรงนั้นตรงนี้ได้นะครับก็ต้องมีแผนงานรองรับด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น5เหรียญนะครับรายจ่ายก็เป็นข้อเตือนใจนะครับแนวทางชีวิตนะครับรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงเดือนเมษายนนะครับบางเรื่องบางอย่างอาจจะจ่ายโดยที่เราจำเป็นไม่รู้ตัวมาก่อนก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีแผนงานรองรับด้วยนะครับจะเดินทางจะไปไหนมาไหนก็ขอให้มีรายละเอียดมีความรอบคอบในการบริหารการเงินด้วยนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับเพื่อข้อผิดพลาดที่มันจะไม่ต้องเกิดขึ้นมาให้เรารู้สึกว่ามันมีความทุกข์นะครับ ต่อมาเราจะมีไพ่ทาโร่ใบที่ 13 เพื่อให้ข้อแนะนำแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น1ถ้วยนะครับบรรยากาศอารมณ์จิตใจ ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับจิตใจที่ดีบรรยากาศที่ดีสร้างสิ่งที่ดีขึ้นมาคิดดีทำดีมีบรรยากาศดีๆทำอารมณ์ให้สดชื่นแจ่มใสไม่หงุดหงิดไม่อารมณ์เสียใจเย็นๆใจที่มั่นคงก็จะพบกับเส้นทางที่ดีมีความสุขในช่วงของ เทศกาลปีใหม่แบบไทยๆเปลี่ยนผ่านอะไรที่ดีๆ ละอะไรที่มันแย่แล้วเราก็จะพบสิ่งที่ดีขึ้นมาเป็นแนวทางที่ฝากไว้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงเดือนเมษายนนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 นะครับเส้นทางของอาชีพการงานวิถีชีวิตของท่านนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆก้าวหน้ามั่นคงรุ่งเรืองแบบสุดๆมั่นใจแบบสุดๆว่าท่านกำลังจะได้พบสิ่งใหม่ๆเปลี่ยนแปลงแบบอัศจรรย์ด้วยนะครับมีอะไรหมุนมาเทมามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมามากมายทีเดียวนะครับก้าวหน้ามั่นคงผู้ใหญ่ให้โอกาสผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอาชีพการงานเปลี่ยนแปลงแบบรุ่งเรืองก้าวหน้าแบบจนเกิดความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองสูงก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องให้ระยะเวลาให้แนวทางลดทอนความเชื่อมั่นในตัวเองลงบ้างพิจารณาให้รอบคอบฟังเสียง ของคนอื่นบ้างปรึกษาคนอื่นบ้างปรึกษาผู้ใหญ่บ้างอะไรบ้างเพื่อที่เราจะได้มีความ ละเอียดรอบคอบมากขึ้นกว่าเดิมนะครับลดบทบาทของตัวเองลงบางส่วนลงไปบ้างอะไรบ้างเพื่อที่เราจะได้ ยอมรับกติกายอมรับกฎยอมรับคำแนะนำของคนอื่นแล้วเราก็จะมีโอกาสได้พบกับความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับเส้นทางของการเงินมีรายรับมีรายได้ที่ดีน่าพอใจอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยความเราไม่รู้ตัวรวดเร็วปุบปับกระทันหันก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับเส้นทางของความรักนะครับมีโอกาสที่จะสมหวังสำหรับคนที่รอคอยความรักมีการติดต่อการสื่อสารกันกับคนรักของท่านค่อนข้างที่จะรวดเร็วขึ้นแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังข้อผิดพลาดความใจร้อนอารมณ์เสียหรือว่าหงุดหงิดรำคาญใจก็อาจจะเกิดขึ้นมาเพราะบางทีคิดคนละอย่างสร้างดาวคนละดวงก็อาจจะมีความขัดแย้งกันได้ง่ายๆก็เป็นไปได้นะครับฝากไว้ใจเย็นๆในช่วงเดือนเมษายนสำหรับคนที่อยู่ร่วมกันมีครอบครัวมีความรักด้วยกันอยู่ด้วยในช่วงเวลานี้นะครับก็ ลดความบ้าใจร้อนลงไปบ้างนะครับส่วนทิศทางแนวทางของพี่น้องชาววันศุกร์นะครับคือการเรียนรู้พัฒนาจิตใจมีความสงบมีการสร้างบุญสร้างกุศลพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนำสิ่งที่ดีๆสร้างบรรยากาศที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับบริหารจัดการเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของการเงินรายจ่ายทั้งหลายทั้งปวงให้รอบคอบด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่เจอปัญหาของคำว่าสภาวะเงินขาดมือในช่วงเดือนเมษายนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือระมัดระวังไม่ประมาทค่อยๆคิดค่อยๆเดินหน้าอย่าตามใจตัวเองจนเกินไปนะครับแล้วท่านก็จะได้พบกับคำว่ารุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงสำเร็จตามที่ท่านปรารถนานะครับเดินหน้าต่อไปแบบมีความมั่นคงอย่างมั่นคงอย่างถาวรอย่างยั่งยืนจะดีกว่านะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์พูดถึงดวงของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 มาครบทุกเรื่องนะครับการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางการแก้ไขก็พิจารณาเอานะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับขออภัยในคำพูดบางคำที่อาจจะไม่ชัดเจนไม่ถูกต้องนะครับก็ขอให้ เป็นการยกประโยชน์ให้กับผู้พยากรณ์ด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาววันศุกร์ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆพบกับความสำเร็จพบกับความมั่นคงความสมหวังความรุ่งเรืองมีอะไรใหม่ๆที่หมุนเข้ามาตลอดดีๆเข้ามาตลอดนะครับสิ่งที่มันชั่วร้ายสิ่งที่มันไม่ค่อยดีขอให้ผ่านพ้นไปจากชีวิตของท่านด้วยนะครับมีความสำเร็จมีความสมหวังมีความรุ่งเรืองมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมามีความเข้าใจซึ่งกันและกันและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีความปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ